สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่ช่องเกษตรลองทำนะครับผม ก็ช่วงนี้นะครับพี่น้อง ก็มีฝนตก 2-3 วันมานี้ก็มีฝนตกมานะครับผม ก็ไม่แรงนะครับพี่น้องก็ พอดีดินเปียกๆนะครับ พอได้ความชุ่มชื้นนะครับผม วันนี้นะครับพี่น้องครับ จะมาฉีดพ่น ยางหน้าตายนะครับพี่น้องให้พี่น้องดูนะครับผม โดยที่ผมจะ ทำหมายเลขไว้นะครับผม นี่ก็เป็นต้นแรกนะครับพี่น้องครับ ต้นแรกคือต้น หมายเลข1นะครับผมที่จะทำ หมายเลขไว้นะครับผม เป็นยางหน้าตาย พี่น้องสังเกตดูนะครับก็ยังมีน้ำยางอยู่นะครับคือมีน้ำยางที่หัวนะครับผม จะไม่มีน้ำยางตลอดแนวนะ ก็จะทำหมายเลขไว้เป็นต้นที่1นะครับผม ครับก็ยังมีน้ำยางไหลอยู่นะครับพี่น้อง ดูต้นหมายเลข2นะครับผม ต้นที่หน้าตายนะครับผมพี่น้องคือ ขึ้นหน้าสูงแค่ไหนก็ยังตายอยู่นะครับผม นี่คือยังไม่ถึงกับว่าตายเลยนะครับก็ยัง มี น้ำยางไหลหัวท้ายอยู่นะครับ <coughs> ดูสภาพลำต้นก็ ต้นใหญ่อยู่นะครับพี่น้องครับส่วนมากก็จะเป็นต้นใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับพี่น้องที่ เป็นยางหน้าตายเนาะ ก็จะทำไว้เป็นต้น หมายเลข2นะครับ ทำไว้เพื่อติดตามผลนะครับพี่น้อง จะได้ง่าย ต่อ การสังเกตการเนาะ เวลาเราฉีดพ่นแล้วเรามาติดตามผลเราจะได้รู้ว่า ต้นไหนเป็นสภาพยังไงนะครับ ตั้งแต่เริ่มกรีด ครั้งแรก จนถึง วันที่ เปิดกรีดนะครับเปิดกรีดหลังจากที่เราฉีดพ่นยาไปนะครับ ต้นนี้ก็มี น้ำยาง ออกมาเล็กน้อยนะครับให้เห็นเล็กน้อยนะครับก็คือแทบจะตาย ตลอดแนวเลยนะครับ ก็จะทำหมายเลขไว้เป็นต้นที่3นะครับพี่น้อง นี่ก็คือลองเจาะหน้าใหม่ดูนะครับพี่น้อง เจาะหน้าใหม่ก็ ไม่มีน้ำยางเลยนะครับ ครับไม่เห็นน้ำยางเลยนะครับผม <coughs> ก็จะทำหมายเลขไว้เหมือนกันนะครับเป็นต้นที่4เนาะ ก็มีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับพี่น้องที่หน้าตาย คือส่วนมากเลยนะครับในสวนของผมจะมีแต่ต้นใหญ่ๆที่หน้าตายนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันหรือเป็นเพราะ สารอาหารไม่เพียงพอหรือเปล่านะครับพี่น้อง ต้นสุดท้ายนี่ก็ยิ่งไม่มีอะไรเลยนะครับพี่น้องไม่มีน้ำยางไหลเลยนะครับผม เป็นต้นสุดท้ายต้นหมายเลข5เนาะ <coughs> ก็ได้ทำหมายเลข ต้นยางหน้าตายนะครับพี่น้องครับ สำหรับ ในการ ทดลองเนาะในการทดลอง เพื่อที่จะติดตามผลนะครับทำไว้5ต้นนะครับพี่น้องครับอันที่จริงก็ตายเยอะกว่านั้นนะพี่น้องนะ อันที่จริงก็ตายเยอะกว่านั้น แต่ ทำเพื่อ จะให้พี่น้องได้ติดตามผลนะครับผมจะทำเลขหมายไว้5ต้นนะครับผม ตั้งแต่1ถึง5เนาะ โดย จะ ฉีดพ่น สารตัวนี้นะครับพี่น้องครับโดสนะครับผม จะ เริ่มฉีดพ่นโดสนะครับแล้วก็ จะ ติดตามผลจะอัปเดตให้พี่น้องดูอีกที ในวันที่14นะครับเริ่มนับตั้งแต่วันนี้ไปนะครับเริ่มนับตั้งแต่วันนี้ไป14วันนะครับผม แล้วค่อยเปิดกรีด แล้วค่อยกรีดมีดแรกนะครับผมพี่น้องครับ ก็วิธีการผสมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมพี่น้องครับ จะยางหน้าตายหรือว่ายางที่ไหลปกตินะครับ ก็ผสมเหมือนกันนะครับ ผมก็คือ1ฝา1ฝาของ ตัวนี้นะครับ ผมของโดสนะครับ1ฝานะครับ1ฝา1ฝานี้นะครับ ผสมต่อน้ำ1ถังนะครับ ผม นะครับน้ำ1ถังนี้นะครับ พี่น้องครับ ถังนี้ก็อย่างที่เคยได้บอกไปนะครับ ขนาด16ลิตรนะครับ พี่น้องครับ ก็อัตราส่วนผสมก็ <coughs> ย้ำอีกทีนะครับ ผมก็ ตั้งแต่15ลิตรถึง30ลิตรนะครับ พี่น้องครับใช้1ฝานะครับ ผม แต่ถ้าต่ำกว่า15ลิตรลงมาก็ใช้ครึ่งฝาได้นะครับ ผม มาเริ่มผสมกันเลยครับผม ผมจะเติมน้ำลงไปก่อนนะครับ พี่น้องครับ เติมน้ำลงไปก่อนนะครับ สักประมาณครึ่งถังก็ได้นะครับ พี่น้องครับ จากนั้นก็ นี่เลยนะครับ นะครับพี่น้องครับ ครับ1ฝานะครับ พี่น้องครับ จากนั้นก็ค่อยผสมน้ำให้เต็มนะครับผม นั้นก็ ใช้ไม้คนหน่อยนะครับ พี่น้องครับ คนหรือกวนนะครับ พี่น้องให้ ตัวยามันกระจายไปทั่วถังเนาะ จะได้ ประสิทธิภาพเหมือนกันทุกๆต้นเนาะ ครับพี่น้องครับนี่คือ ต้นหมายเลขหนึ่งเนาะ หมายเลขหนึ่งนะ ก็จะฉีดพ่นไปเลย นี่นะครับ ปรับเป็นละอองฝอยๆนะครับ พี่น้องครับ ฉีดพ่นรอบต้นแบบนี้นะครับผม ครับ เรียบร้อยเป็นหนึ่งต้น ดูต้นหมายเลข2นะครับผม มาแล้วครับ นี่คือ ต้นหมายเลข2นะครับ พี่น้องครับ ก็ฉีดพ่นเลย นี่ก็หมายเลข3นะครับพี่น้อง ก็ฉีดเลยครับผม จบครับ สำหรับหมายเลข3หมายเลข4ก็ จะ อยู่ ใกล้ๆกันนะครับพี่น้องครับ นี่คือหมายเลข4นะครับ จะพ่นอย่างนี้2รอบนะครับพี่น้องครับ2ครั้งนะครับ คือ7วันครั้งนะครับ เรียบร้อยครับ ไปดูหมายเลข5กันครับผม ตัวนี้หมายเลข5นะครับผม เป็นต้นสุดท้ายนะครับสำหรับการทดลอง นะครับ เรียบร้อยนะครับผม บรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกนะครับพี่น้อง ก็มีปล่อยๆมาเรื่อยๆนะครับแต่ก็ไม่แรงนะครับ ใบยางที่แก่แล้วมันก็โอเคนะครับ พี่น้องครับ แต่ใบยางที่มันยังอ่อนๆอยู่ โดนฝนแบบนี้เข้าไปก็จะเป็นราอีกนะครับ เดี๋ยวก็หงิกงออีกนะครับ เดี๋ยวก็ร่วงครับพี่น้องครับ ก็ต้องทำใจนะครับผม แต่ถ้าเราใช้สารตัวนี้นะครับ ก็อาจจะช่วยได้นะครับ เรื่องป้องกันโรคเชื้อราอะไรต่างๆนะครับ พี่น้องครับ ที่มากับฝนกับอะไรนะครับผม ทั้งยังช่วยให้เปอร์เซ็นต์น้ำยางของเราดีนะครับผม แล้วก็เพิ่มปริมาณน้ำยางทำให้ต้นยางของเรามีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นนะครับ พี่น้องครับ ก็ต้องคอยดูกันนะครับ พี่น้องครับ คอยติดตามผลกันไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวยังไงจะอัปเดตให้พี่น้องดูเรื่อยๆนะครับผม สำหรับผลของการใช้โดสนะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พี่น้องครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งนะครับ พี่น้องครับ เพื่อพี่น้องจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ